พี่มีอะไรอยากจะบอกอีกหลายอย่างพี่จะพูดให้กระจ่างเพราะงั้นน้องตั้งใจฟังพี่ไม่คนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟาดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ
อืม ที่นี่
โอ้
มัน
มัน
มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะเฮียคือแบบถ้าอยู่ที่นี่มัน จะมีสมาธิในการทำงานไหมอะ ไม่น่ามั้งน่ากลัวไปไหมอะ
อืม
หรือขนลุก
อยู่ที่นี่โดนผีหลอกตายหากหมดแน่ เอางี้ เดี๋ยวกูหาที่ให้ใหม่ เอาไหม
เดี๋ยวก่อน ที่เนี่ยเชื่อเลยทุกคนเราไม่มีทุน ที่เนี่ยตอบโจทย์พวกเราที่สุดแล้ว
ไอ้ที่ซอมซ่อแบบนี้นะ
เฮียเอาจริงดิ
มัน
นั่นดี
ไม่น่าปลอดภัยเท่าไหร่นะเฮีย
มันไม่มีอะไรหรอกที่เนี่ย
จริง
จะบอกให้เนี่ยตอนเด็กๆอ่ะเคยเป็นเจ้าของที่นี่ด้วยนะพ่อเป็น
แล้วตอนนี้อ่ะ
เจ๊งไปแล้วเนี่ยถึงร้างอยู่ทุกวันเนี้ย
โอเค
โกดังนู่นอ่ะ
อืม
ก็ของพ่อเฮีย
เออ
เจ๊งแล้วเหมือนกัน
ลุงเอา
กูไม่แปลกใจ
โอเค
เดี๋ยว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 
หืม
นึกไปนึกมา ถ้าพ่อทำธุรกิจเจ๊ง แล้วลูกอะจะเจ๊งตามหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่เจ๊งหรอกเชื่อเลยธุรกิจเราอ่ะจะไปได้สวยแน่นอน เชื่อเฮียดิ
หนูชักคิดแล้วว่าหนูคิดผิดคิดถูกมาทำกับเฮียน่ะ
เฮียเชื่อได้จริงป่ะเนี่ย
คิดดีๆนะ อาทิตย์หน้าเนี่ย
เฮีย
เราได้เลยนะ10 ล้าน
ถ้าผมเจออะไรแปลกๆผมตีด้วยไม้ช็อตยุงนะ
โอ้เฮียขนาดนั้นเลย
ที่นี่ไม่มีผีหรอกทุกคนเชื่อเลย
อือหือ
เข้ามาเถอะมา ลองดู
ไปลองกันสักตั้ง
เออ
เอาวะ
เนี่ยอยู่ตั้งแต่เด็กๆแล้วผูกพัน
แม่จ๋า
ผูกพันเนาะ
ใช่เราสามารถรีโนเวทได้นะ
คือพื้นมัน กระบงกระเบื้องหูมันสกปรกมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงไว้เรามีทุนอย่าเราค่อยย้าย
อืม
กูนึกว่าบ้านร้างแล้วเนี่ย
เรา แหม ก็ทำไงได้แล้วเนาะเราไม่มีทุน ไปเราขึ้นไปชั้นบนกันดีกว่าทุกคนอาจจะพึงพอใจกับในห้องเตรียมมาให้แล้ว ตามมา
โอ้ย
แน่นะเฮีย
เดี๋ยวก่อนตรงนี้
แทบไม่อยากเชื่อ
เผื่อมีใครอยากแบบส่วนตัวตรงนี้ทำงานส่วนตัวได้
หืม อันนี้คืออะไร
ที่ทำงานส่วนตัว
อ๋อเป็นออฟฟิศขนาดย่อมเหรอ
ถูกต้อง
ไฮเวย์สุด
มันไม่เหงาเกินไปด้วยนะว่างๆเนี่ยก็จะมี homeless มานอนด้วย
แอบเลย
ๆฮะ
ฮะ พูดเล่น
อะไรนะเฮีย
เขาไม่มาหรอก
มัน
เออหนู เหมือนเห็นอะไรแบบ
เฮ้ยอย่าไปทักไม่มีหรอก
เอาหนูคนตาฝาด
homeless คนนั้นหรือเปล่าเออ
เออ
เออโฮม
อาจจะ
homeless
เลเฉยแหละ
อ่า
อันนี้ห้องน้ำไอ้ห้องว้าว
ห้อง ก็บ
เมื่อกี้
อะไร
เฮียฮอเขาเสียไปตั้งแต่ตอนเฮียเด็กๆเขาโดน
ฮะเฮียฮอ เดี๋ยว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 
ใช่เขาโดนของทับตายในนี้
คือเขาเสียไปแล้วเมื่อกี้อะไร
<laughs> ก็
เฮียฮอแล้วแนะนำคือเป็นการแนะนำตัวที่ เอออ๋อสวัสดีอันนี้เฮียฮอนะคือเขาตายไปแล้วใช่เหรอ
เออ รู้จักกันไว้หน้า เออเฮียฮอเขาใจดีอยู่เนี่ยรวยแน่นอน
คือรู้จักกันไว้
อยู่แล้วมั่นคั่งให้เขาอยู่ไปเออ
อืม
เขาตายเพราะว่าโดนของทับในนี้แหละ
เขาอยู่ไป ของทัพในนี้ไหนขอลองเปิดดูอีกสักรอบ
ใช่ อีกทีหนึ่ง ไม่อยู่แล้ว
ไม่เห็นจะมีเลยเห็นไหมเฮียฮอหลับแล้วนะ
ตาฝาด หลับแล้วไปเราไปชั้นสองกันดีกว่า
เออ
ไป
โอ้ย
นี่ชั้นนี้แหละเราจะพักกันชั้นนี้ทุกคนมันอาจจะล้างหน่อยเดี๋ยวเราใช้เวลาในการทำความสะอาดไม่น่านาน
อืม ฉันนี้ เฮ้ยเฮีย ก่อนอื่นเลยต้องเก็บพรมมาซื้อพรมใหม่หนูแท้เหรอ
ใช่มันก็นานแล้วนะ 20-30 ปีก
เออ เฮีย่แล้วอันนั้นเพื่อนเฮียหรือเปล่า
อนเฮียเกิด โอ้ยอันนั้นป้าหน่อย
เจ๊ห้างเบ้าโอ้เอา
แล้วข้างหลังอ่ะ
ป้าหน่อยเขาไป
มาหน่อย
เฮียฮอ
เหี้ย
หน้าตาเหมือนเฮียฮอเลยอ่ะอันเนี้ย
เฮียฮอแหละสนิทกันเข้าไว้สนิทกันเข้าไว้ ไปทุกคนมาในห้องกันดีกว่า
พวกกูจะรอดไหมเนี่ย
อยู่กันให้ชิน
กุ๊กกุ๊กกู
ไป
อ้าย
เป็นไงทุกคนไม่เหงาใช่ไหม
อะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
ไม่เอาแล้วได้ไหมอ่ะ
แม่งเอ้ย
อยากเหงาไหมวะเฮีย
เอ้ยเธอนะ
ไม่ไหวแล้ว
โรงแรมเฮีย
เขาแค่มาทักทายเฉยๆหลังจากนี้เขาก็ไม่มาแล้ว
ไม่เหงาก็เฮีย
จริงเปล่า
โอ้โห
เออมาทักทายเฉยๆถ้ารู้ว่าเรากลัวเขาก็ไม่มาแล้ว
เชื่อใจไหมเนี่ย
ทักทาย โอ้โหผมเยี่ยวราดไปแล้วเนี่ยเฮีย
ที่ขนาดรู้ว่ากลัวนะเนี่ย
เฮ้ย
เอาเถอะ
ขนาดนี้
ก็ว่าเป็นพื้นเปียก
ว่าแต่ว่าเรื่องงานเนี่ยเดี๋ยวไมค์เนี่ยจะคอยจัดแจงเรื่องเงินตรงนี้แล้วกันพี่ทำโต๊ะให้แล้วส่วนทีมเทคพวกมึงก็ตรงพื้นเอาแล้วกันเดี๋ยวมีงบอยู่กูซื้อโต๊ะให้
อ้า
โอเคปะ
สัญญานะเฮีย
สัญญาดิ
สัญญาแล้ว
ไม่คืนคำแน่นอน
ไม่ต้องซื้อโต๊ะก็ได้
โอเคโอเค
หาที่ใหม่ได้ไหม
ที่นี่แหละเราไม่มีทุนก็บอกอยู่
โอ้
ตายหันได้ห้องเดี๋ยว
เฮีย ทุกคนน่ะเชื่อใจในตัวเฮียมากนะตอนนี้ทุกคนฝากชีวิตแล้วก็อนาคตไว้กับธุรกิจที่เฮียคิดตอนนี้แล้วอ่ะต้องให้คำสัญญาแล้วก็มุ่งมั่นกับมันแล้วแหละตอนเนี้ย
สัญญาแน่นอน
พวกเราทุกคน
เดือนหน้า100 ล้านมึงบอกไง
100 ล้าน
ยิงดิ
อืม
หนูเชื่อใจเฮีย
มาทุกคนมารวมตัว
ผมเชื่อใจ
มา
เดินมา
เฮ้ย
ฮึบ
เชื่อว่า
เดี๋ยวเรียกหัวหน้ามึงมาก่อน
นู่นน่ะ
รวมตัวเจอกูจะอ้วก
ไปอุ้มมันมาเร็ว
ใครมีแรง
ไปอุ้มมัน
ใครมีแรง
เฮ้ยทำเหี้ย
เดี๋ยวกูให้โบนัส
ฮึบ
มา
ยิบยิบ
มา มา
ยิบ
มา
เอ้ย
มา
เฮ้ยแม่งเฮ้ย
<laughs> มารวมตัวฮึบ
ฮึบ
เอาก็เอาวะ
เฮ้ย
พวกเราเอามือมา
เฮ้ย
ฮึบ
พวกเรา เราจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดายไม่ว่าจะอะไรก็ตามเฮียสัญญานะเฮียจะอยู่กับพวกเองไปจนโค้งสุดท้ายและจะปกป้องพวกเองให้ถึงที่สุด
สู้เว้ย
สู้เว้ ย
เว้ย
ลุย
Thunder Thunder Express จะส่งเร็วส่งไวก็ส่ง Thunder Express Thunder Thunder Express จะส่งใกล้ส่งไกลส่ง Thunder Express
กูอยากจะขอบคุณพวกมึงทุกคนที่ไว้ใจมาลงเรือลำเดียวกับกู ตอนนี้พวกเราอาจจะเป็นแค่บริษัทเล็กๆ แต่กูเชื่อว่าสักวัน พวกเราจะเป็นบริษัทขนส่งระดับประเทศเว้ยเว้ย
เออเอาเฮ้ยเอาดิ
กูรักพวกมึงทุกคน ทุกหยาดเหงื่อของพวกมึงจะเป็นความสำเร็จของพวกเราเว้ย
เออเอาดิ
เอาดิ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 
มึงไปดาวคะนอง ส่วนมึงไปวงเวียนใหญ่
ได้ครับ
มึงไปบางบอน มึงไปพระรามสอง
เดี๋ยวเฮีย ไหนเฮียบอกจะไม่มีวันเดินเดียวดายไง พระรามสองกันนะ เจ้าผมไม่ตายเออ
เออ งั้นกูจะตายไปกับมึง
เฮ้ย
เออ
เอ้ย
ไม่ตายดิเดี๋ยว
เป้าหมายคือ10,000 ชิ้นต่อวัน สัตว์พวกแม่งให้ยับเว้ย เว้ย
เอาไว้ยเอาแม่งเลย